ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิป ให้ดูครับวิธีการ เก็บ มะนาว ไว้กินนานๆครับ ก็จะมีอุปกรณ์เราก็จะมี ถุง ไม่ใช่ถุงร้อนนะถุงธรรมดาเนี่ยนะ
ก็ถุงร้อนเนี่ยเลย
ถุงร้อนแต่ไม่ได้เดี๋ยวมะนาวจะเน่า เราต้องหาถุงไม่ร้อนถุงเย็นๆเนี่ย แล้วก็ หนังยางครับ และที่จุดเด่นเลยคือที่พระเอกเลยก็คือมะนาวนะครับ เพราะว่าเราเก็บหลายอย่างแล้วเราลองวิธีมาหลายอย่างแล้วที่ทำได้เราอยู่นานที่สุดก็คือแบบที่จะ ถ่ายให้ดูที่จะบอกให้ดูนะครับเพราะว่าเราทำไม่ว่าจะ หมกทรายใส่โอ่งใส่ตุ่ม มาแล้วก็แล้วครับ อยู่ไม่นานครับแป๊บเดียวก็เน่า ถ้าเราทำวิธีแบบนี้อยู่ได้นานครับก็เหมือนที่ เราเหมือนกับเราแพ็ค ซีลของนะครับ คือจะอยู่ได้นานเลยแบบนี้
เวลาจะกินก็เอามาทำคือ
นี่นะครับ เราจะแพ็คไว้แบบลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าถึงเวลาเรา ได้จะทำกับข้าวหรืออะไรจะเอาออกมากิน ก็แล้วแต่ทำก็เอาออกมาได้เลยใช้แบบนี้ครับ แพ็คซีลแบบนี้ครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในแช่ในตู้เย็นได้สบายเลยแบบนี้ ในเรื่องเน่า เหมือนกันครับแต่มันนาน นานกว่าที่เราเคยลองกันมาแล้วครับแบบนี้ครับ จะบอกว่าไม่เน่า ไม่มีใครเชื่อครับแต่ทำแบบนี้นานครับ ลองครั้งนี้คืออยู่ได้นานหน่อยคุ้มค่าของครับ ใส่โอ่งใส่จุ่มใส่จูอะไรหมกทรายเนี่ย มันก็ดีจริงครับแต่ว่ามันไม่นานแป๊บเดียวมันก็เน่าแล้ว ถ้าอย่างนี้อยู่ได้นานครับ วิธีการซิน มะนาวที่อยู่ได้นาน พี่ พี่น้องๆชาว YouTube ทุกท่านใครอยากจะเอาไป ลองก็ เอาไปได้ครับวิธีแบบนี้แบบที่เราทำให้ กับพี่น้องๆชาว YouTube ได้เห็นนะครับ ไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับ
อันนี้ก็เลียนแบบเข้ามาเหมือนกันนะ
เพราะว่าเราก็ศึกษาหาวิธีมา ก็ได้มาจาก เขา อีกเหมือนกันครับเราถึง ทำวิธีนี้แล้วจริงแล้ว อยู่ได้นานครับ ไงครับก็ จบแต่ คลิป แค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ ครับเอาวิธีนี้ไปทำกันนะครับครับผมสวัสดีครับ